อันผ้าไปยางอันเดินแบบไหมพ่อ
เออ
อันไปปั๊บ
ไปหัดยัง
แม่นแปะยาง
เอาอย่างใส่หัว อะไรใส่หัว
ปลาหมึก
ไม่ตอนที่ไปซ้อมจะได้พี่อุ๋งอิงซ้อมบ้าง
โซเฟียเป็นครูได้เลยตอนนี้น่ะเดินแบบ
นี่อุ๋งอิง อุ๋งอิง
ได้นะเพราะนางจะรู้วิธีการเดินทุกอย่างแล้วจะบอกมีดแกนยังอายนางเด้อมีดแกนยังบำแม่
เออ
น้อง
ไปเบิ่งคลิป
เก่งมาก
ไปเบิ่งคลิปอัน ไปเบิ่งคลิปไอ้ยา
พี่บอยอ่ะ มีดแกนยังบอกว่าแม่น้องย่างเก่งกว่าหนูหลาย มีดแกนยังได้อวยอยู่นะ
ไปดูคลิปหนูน้อยไอ้ผ้าแพรวานะแม่
ได้หลายคลิปได้
อัน โพสต์แล้วโพสต์อีกอยู่
มันพลิกนอกเกือบเลย
ยิงมันสูง เท้าสูงมาก
น้องน้องอันนี้น้องพิมมี่นะครับพี่น้อง
เนี่ยมันเลย
วันนี้เมื่อปีกาย
ลงบอล
ใช่ไหม
มันวางเท้าไม่ได้
ที่นี่เลย
ฮะ
วางเท้าไม่ได้
ไม่ใช่มันนี่หรอก
ที่นี่เมื่อปีกาย ก็ เพลงนี้ก็วันนี้เมื่อปีกายสิ
แม่ติ้งกับเป็นแม่ติ้งกับเป็นประสบการณ์ที่ไหนคือกันแม่ติ้ง
งานวัดปีกลาย
ซ้อมเต้นมือแรกคือกัน นี่เพลงหอบฝันเนี่ยวันแรก
เอ้ยพาแฟนเคียงกายเดินเที่ยว
ซ้อมเต้นเพลง
วันนี้คือร้องหอบฝันวันนี้ที่แรก
ที่แรกคือเปิดมืออยู่ว่าสนามนี่มองนี่อุ้งอิงแต่จำมาได้ว่าน้องกิ่งลงเวทีกิ่งลงกิ่งขึ้นเวที
นะครับ
ว่าลอง
แล้ว
แต่ว่า
สนามลองสนาม
อุ๋งอิง
มีอยู่สองเรื่องก็คือ
อุ๋งอิงนี่จำได้ว่าไอ้
ระหว่างเรื่องหอบฝันกับเรื่องอันกับเรื่องห้องไห้ดาวจะ
คลิปอะไรนะคลิปที่มาสมัครติดหนึ่งมาแรงอ่ะ
แล้วห้องไห้ดาวจะรันฟ้าอยู่ไหนจำได้ไหม
จำได้แต่ว่าอัน
ใส่ลง
เพื่อนได้ไปกินชาบูอยู่กรุงเทพ
เวอร์อยู่ไหนเวอร์ยังชื่อได้
ครูหมอเองนั่นอร่อยมากเลยอ่ะเออไม่ปากไม่ติง <laughs> ได้กินของมาก
ไป
อันนี้มากเลยองค์หญิงกี่ถ้วยแล้วอ่ะ
ตูมี ไป
สองฮะไอ้ยัง สองถ้วยเอง
แล้วก็เป็นเพื่อนไปฝึกด้วยกัน
นานาบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดมาเสียบหลายแม่
กับโซเฟียตั้งแต่5 ขวบ
เอ้ย
งวดนาอยากอีกบอกว่าแม่ทำด้วยเด้โซเฟียมันชอบกินน้ำยาปลา
รู้จักกันได้เนี่ยกับโซเฟียเนี่ย
มันก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้แต่ว่า
แล้ว เพื่อนร่วมงานใช่ไหมเพื่อนหรือเพื่อนรุ่นเลย
เสื้อบอช่วง น้ำยาปลาบ้านแม่จินดูแล้วก็จะ เอาน้ำลงแล้วก็จะส่งต้มเลือดเดี๋ยวไปได้แม่ครัวใส่ปลาแดกก่อนได้หนู
เขารุ่นพี่
เราต้องคั่วใส่ปลาแดกให้มันหอมแล้วเวลากินกับชายกินนะมัน ดีแต่ไปหนึ่งแต่ไปแม่อยาก
ไปเจอกันอยู่ที่ไหน
นั่งกินอยู่3 รอบมัน
ปรับบุคลิกภาพคืออะไรลูก
ให้เราเรียนบัลเล่ต์
เขาไปเข้าคอร์ส
แล้วคน นี้น้อยๆคิกนิกคิกนิกเราไป
ฮะ
มันจะมีคอร์สสอนเด็กปรับบุคลิกภาพ
เล่นเดินแบบสมัยตะกี้ อันครึ่งสิล่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการยืนเขาจะปรับให้หมดเลย
คนช่วงไล่เพิ่นฮึกฮึก การเดิน
นางงาม
ตั้งแต่
เออ
การนั่งการเดินการยืนการไหว้
เออ
นี่
การโพส
ได้ใช่
เออโอ้อันนี้กินอย่างเดียวเลย
โซเฟีย พ่อฝากลูกศิษย์สักคนได้ไหม
ผู้ใดคะ
ใครอ่ะ
นั่นนางจะตั้งขาง
<laughs>
เปลี่ยนกัน
พ่อไก่บ้าคักหลาย
เขาไม่ได้ว่าไม่จะให้ลูกสาวประกวดนางงามไงจะลูกสาวประกวดนางงาม
<laughs> ปาด
ให้จบ
ฟ้า
พื้นฐานพื้นฐานขึ้นยังไงลูก
มีเกียรติสีเกียรติได้ใหญ่
วิธีการเดินเดี๋ยว
มีแกนสีแกน
นะ
มีแกงสีเกียรติหรือใหญ่วะสัน
วิธีการเดินมิสแกรนด์ศรีสะเกษเนี่ย เขาฝึกที่แรกเขาเห็นที่อย่าง
แอนหลายๆเอ้ย
ให้ไปทำอะไร
แอนไปข้างหน้าด้วย
บ่ ฝึกแบบแรกเอาไม่คัดหลังไว้เลยแล้วก็เอาแบบ ยังเกาะไม่กวดกัน
เออ
เอาคัดหลังไว้แล้วก็ย่าง ถ้าย่างได้ขั้นตอนนั้นก็ผ่านแล้ว
เอาก็ยังไงแต่ลูก
ให้สูงๆเหมือนกัน
พอหลอดไปเห็นจังหวัดไหน
พอรอดเอาไว้มาคัดหลังแล้วก็ย่างไหม
เอาไม่มาคัดล้างอะไรเงี้ย
หนังสือหนังสือหนังสือวาง
แล้วก็เอายังอะไรวะ
นั่น
เฮ้ยมันตกเดี๋ยว
อันนี้ของใครอ่ะ
เอามันตก
พี่ยิงก็เฮ็ดได้แล้วล่ะ ยิงเอาหมวกว่างเอาหมวกว่างไว้ย่างจังได๋บ่
เออ
ฮะ ฮะ
ก็น้องบอกว่าเอาอะไรก็ได้วางบนหัว
เอาหมวกวาง
แล้วไม่ให้มันตกอุ้งอิงก็ทำได้อุ้งอิงเอาหมวกวางไว้
เอาหมวกวางแล้วก็ทรงตัวใช่ไหม
โอ้ ยเนาะ
เอาหมวกวางมัดคางด้วยใช่ไหม ไม่ตก <laughs>
ขอบคุณแม่บัวนะคะ
ค่ะอิ่มไหมคะอิ่มไหม
อุ้ยอย่าบอกว่าอิ่มเถอะ
เมื่อกี้แกไปสามคิวป่ะนี่
<coughs>
แซ่บแม่
สองถ้วยตัว
บ่พออีละอายุ
เอาดีๆแซ่บหรือว่าแซ่บ
บ่พออีละ
เออก็พอหยุดอีก
แซ่บอีหลีบ่
ไม่มีแม่
สองถ้วยตัว ตะกแตนอีกถุงหนึ่ง <laughs>
ดีใจหรือเปล่า
ตะกแตนทอดอีกถุงหนึ่ง
อย่าว่าเด้อเห็นแต่โซเฟียมันหย่องมันหย่องกินบ่ว่าแม่ว่า
บ่
กะลามากินเนาะว่าจ้ะ โซเฟียหย่องกินดีดีแบบแซ่บแซ่บแซ่บ กินปลาแดกว่าท่านออกจากครัวนี่หอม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 แล้วไปแล้วไป
เออ
ไปไหนเพื่อนอยู่ห้อง เดี๋ยวทำไมมันหาย นู่นหนูเดินไปทางนู่น
ปั๊มมือเลยล่ะเขาจะไว้เขามาดิ
มึงอยู่นี่ ขึ้นพ่อศูนย์เด็ก
เออแม่แม่แม่
ๆนี่คู่พี่เลี้ยง
แต่วันนี้คือแบบน้องๆมาออดิชั่นเยอะมากพี่น้องมาเจอเบิ้งในปุ๋ย
มาออดิชั่นพี่น้อง
แน่นอนน้องอิงเรื่องเสียงเลย
มาออดิชั่นทุกวันนะครับเพื่อสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ
นางเอก
<coughs>
นี่แม่ก็ไม่ค่อยได้ กระทบไหลเลยนะ
แม่หายไปไหนมาก่อน
เพจบอ
แม่อยู่ไหนก่อน
แม่ก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่
ไปบ่แม่มือ
ช่วงที่น้อง
คือแบบว่า
ต้องไปกรุงเทพนั่งกับแม่หลายงานบอกกับอีตนแต่ครูปอก็เลยไม่ให้ขึ้นฉากแม่ก็เลยได้เมียนอน
เออ
ความหมายน่ะ อันนั้น บ่นอนได้บัด ยามมื้อเช้าตะลิโตนี่ตนลาอาบน้ำบ่ติงบ่มีติงเดี๋ยวหานาทีหาย
อุ้ย วัยกำลังกินกำลังนอนใคร
เป็นอะไรที่แบบ
วัยกำลังกินกำลัง
เห็นใจเนาะ
วิ่งใครเขานอนกัน
เห็นใจนางอยู่นะบางทีแต่ว่าเห็นใจเห็นไปเห็นมาด่ากันได้บัดนี้
แม่วัยกำลังกินกำลังวิ่งใครเขานอนกัน
เออเลิกแล้วก็แม่บอกนอนไม่นอนนางก็วิ่งเล่นไม่มีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้จะมีงานให้แม่แกมาจากเยอรมันแกบอกแกให้ทำเสื้อ
เผ็ดยัง
ก็เลยกำลังสิหาลูกสาว
เอาน้ำบ่เย็นบ่
โซเฟียนี่จบจากโรงเรียน โรงเรียนสอน สอนยังก่อนสอนบุคลิก
งานวัดกรกฎา
แล้วหนูอายุเท่าไหร่
13กรกฎา
จบกัน สอน
แม่นบอก
จักรยาน ใช่ ก็เลยว่า
งานวัด
เดี๋ยวโซเฟียจะเป็นจะสอนพี่อุ๋งอิงเองในการเดิน
องค์หญิงลุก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 เร็วเร็วเร็ว
หนูต้องใส่เกือบ7 นิ้วเด้อุ๋งอิง
เกือบ7 นิ้วนะ
สร้างผสมหนองหัก
โอ้ยแม่ เดี๋ยวหกอยู่มาเห็น
โซเฟียใส่7 นิ้วเลยนะเดินอ่ะ
โซเฟียว่าเอาหยังก็ได้เอาไม้กวาดก็ได้เอาไม้หยังก็ได้
ของที่พี่แบบรักที่สุดเอาไว้บนหัว
ที่อย่างนั้น
เจ้
เอาแม่หนู
ของที่รักที่สุดแม่หน่อย
ของใหญ่ไว้
มึงยิงสร้างผสมหนองหักมักทอนนี่บักคัก จื้อนะบ่หัวใจ จื้อ จื้อเออ
โอ้ย
เป็นสาวซ้ำกันแล้ว
ต้องจื้อมาไว้เฮามาลองเฮาข่าวของเรา
จ้ะ บ้านใหญ่
เพลงนี้มันต้องจื้อ เพลงนี้มันต้องจื้อ
ตะวันลูกสาวเพิ่น
เด้อตีนน้องใหญ่กว่า
ลูกสาว
เพลงนี้มันสิจื้อเด้
นี่ไปทำอะไรได้มานะ
ไปยิงปืน
ไปเป็นเพชฌฆาตยิงเป็ดมา
นี่แหละไอ้ผีเขียวซื่อนี่แหละเนี่ย
เขาไปยิงเป็ดมา15 ตัวเป็ด15 ตัวแรกได้ตัวหนึง
โอ้
ก็จะยิงได้แต่ละตัวห่างก็จะว่ามันสิพัง
มาแต่ว่าแม่หน่อยไปยิง
ถ้ากันดึงปืนไหม
บ่เรื่องยิ่ง
นั่งล้อพ่อ
เดี๋ยวแม่บ่เรื่องยิ่งปืนเนี่ย
นั่งอยู่หน้ารถล่ะ
นางเอกปลายเด้อยิงปืนแม่นเป็นตาย่านให้ อีน้องปลายเด้อยิงปืนแม่นเป็นตาย่านให้ กูไม่ได้อยู่ ก็แต่งหนาอยู่กวนมัน
แกเสร็จแล้ว
จื้อในบ่หัวใจ
พระมหา
อ้าย ฮะ อะไรนะ
เอาสิบอกอีหยังความลูกไป มันงงอยู่ก็อย่างนี้ แต่ละมือ
พระอาจารย์มากเลย
พระอาจารย์มาถ่ายพรบ่โอเค
พระอาจารย์มากเลย
ถือว่าพระมหา
พระมหายศเพิ่นบ่ ยศเพิ่นบ่ ยศเพิ่นบ่ไม่จังได มันต่างกันยังไงพ่อ
ต้องจะไม่ทิ้งได้นะ
มันบ่แม่นกระเป๋า มันเป็น
หนูมีสน
กระเป๋า
ปวดหัว
บ่แม่นกระเป๋าธรรมดาเด้อพี่น้อง เบิ่งสิพี่ให้เบิ่ง
กระเป๋า
กระเป๋าแล้วก็ยังมีกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าข้างในอีก
ไปหนูก็อยากเข้าอยู่
ได้ให้น้องไป พบปะแฟนคลับนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ทำนี้ก็พี่น้องขอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ